ค่ะมาดูเฉลยนะคะ บทความเรื่องข้อควรรู้โรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งบทความนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยาวนะคะ เวลาได้บทความไปน้องดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่หน้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อ่านคร่าวๆว่าเอ้ยโรคเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูเนาะว่าในบทความเนี่ยเขาให้ keyword อะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาฝนในกระดาษคำตอบนะคะ อย่างในบทความโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ keyword นะคะ ซึ่ง ยี่สิบ keyword เนี่ยก็จะอยู่ในบทความบางทีก็ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้ข้อสอบน้องก็เอากระดาษนะคะ มาดูเลยจะฉีกดูก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะให้น้องเนี่ยมาแบบเป็นปึ้ง แล้วก็บางทีเนี่ยน้องจะต้องพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะขีดเส้นใต้หรือจะไฮไลท์ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อ่ะ มาเริ่มเลยละกันนะคะ ก็หลังจากได้ข้อสอบมา เราก็ เอาปากกามาไฮไลท์นะคะ แต่ว่าถ้าในสนามสอบไม่อนุญาตให้เอาอุปกรณ์เครื่องเขียนจากข้างนอกเข้า น้องก็อาจจะต้องใช้วิธีการขีดเส้นใต้เอานะคะ อย่างในบทความเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ จะพูดถึงเกี่ยวกับตั้งแต่สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะ ไวรัสชื่อโคโรนาคืออะไรนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยในแต่ละคำในแต่ละ keyword ก็ซ้ำไปซ้ำมานะคะ อันนี้เป็นการ challenge น้องนะคะ อย่างหนึ่งว่าน้องเนี่ยจะ ทำความเข้าใจกับบทความได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คำ keyword แรกที่เขาจะให้เอามาโยงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ โรคโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ keyword ที่สองก็คือไวรัสโคโรนา ก็มาเปิดที่กระดาษเปล่านะคะ จะได้วาดรูป mind mapping เนาะ คำว่าโรคโควิด สิบเก้า นะคะ น้องอ่านในย่อหน้าที่สองนะคะ เขาก็จะอธิบายว่าคือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากไวรัสที่ชื่อโคโรนา ดังนั้นไอตัวไวรัสโคโรนาเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องเชื่อมโยงด้วยเครื่องหมายลูกศรเนาะจากไวรัส โคโรนา โอเค แล้วเขาจะอธิบายอีกยาวเหยียดเลยนะ แต่ว่าไม่ได้มีใน keyword น้องก็ข้ามมาดูเลยใน ย่อหน้าที่สาม อาการของ โรคโควิด สิบเก้า คืออะไรนะคะ แสดงว่าคำว่าอาการนี้ก็คือจะเป็นส่วนขยายของโรคโควิดนะคะ ก็โยงมาอาการ นะ ขยายก็ต้องใช้ส่วนของเส้นตรง อ่ะ ย่อหน้าที่สามเขาบอกว่าอาการเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบ ก็คือแบบไม่รุนแรงนะคะ กับอีกอันนึงก็คือแบบรุนแรง ดังนั้นเนี่ยอาการสองแบบน้องก็โยงก่อน อาการแบบไม่รุนแรงเนาะ กับอีกอันนึงก็คืออาการแบบรุนแรงนะคะ อาการแบบไม่รุนแรงเขาก็จะอธิบายว่าได้แก่อะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือส่วนขยายเนาะ ก็ได้แก่ไข้สูง คัดจมูก แล้วก็มีน้ำมูกไหลอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีผื่น โอเค ส่วนอาการแบบรุนแรงก็จะอาการหนักกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพอมาดูในย่อหน้าที่สี่ เขาก็บอกว่าถ้ามีอาการแบบไม่รุนแรง ก็เช่นไอเล็กน้อยไข้ต่ำๆ ควรแยกตัวนะคะ แสดงว่าเป็นยังไงเอ่ย พอมีอาการแบบไม่รุนแรง สิ่งที่ต้องทำตามมาทีหลัง ก็คือเกิดตามมาทีหลัง ดังนั้นต้องเป็นส่วนของ เอ่ย โทษทีต้องเป็นเครื่องหมายลูกศร ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงนะคะ ดังนั้นพออาการไม่รุนแรงน้องต้องโยงไปว่า เป็นแล้วก็จะต้องแยกตัว นะคะ จากผู้อื่น อ่ะ เสร็จมาดูย่อหน้าที่ห้า ย่อหน้าที่ห้าเขาบอกว่าโรคนี้สามารถแพร่กระจายนะคะ จากคนสู่คนผ่านละอองน้ำมูกน้ำลาย โรคนี้ก็คืออะไร ก็คือโรคโควิดนะคะ โรคโควิดเขาก็ อธิบายว่าเออมันสามารถแพร่กระจายได้แบบไหน ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้ส่วนของเส้นตรงขยายนะคะ โยงไปที่โรคโควิดว่า อ่าแพร่กระจาย จากคนสู่คน นะคะ แล้วก็ผ่านละอองอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ ถัดมามาดูที่ย่อหน้าที่เจ็ดนะคะ ย่อหน้าที่เจ็ดเขาบอกว่าอะไรเอ่ย บอกว่าเราจะป้องกันนะคะ ป้องกันอะไรก็คือป้องกันโรคนี้นะคะ ได้ด้วยการรักษาสุขภาพอนามัยของมือ คำว่ายับยั้งป้องกันก็จะต้องโยงด้วยเครื่องหมายลูกศรกากบาทนะคะ ก็คือ การที่เรารักษาสุข เขาเรียกว่าสุขอนามัยเนาะ ของมือ ก็คือสามารถที่จะยับยั้งป้องกัน ก็คือเป็นลูกศรกากบาทโยงไปที่โรคโควิด อ่ะ มาดูอีกทีหนึ่งที่ย่อหน้าที่แปดนะคะ อันนี้เขาบอกว่าการแยกตัวเองเป็นมาตรการที่ผู้ติดเชื้อที่อาการไม่รุนแรงควรทำ อ่ะ ก็อยู่ในตรงที่เมื่อกี้โยงไปแล้วว่าอาการไม่รุนแรงก็จะต้องมีการแยกตัวเองนะคะ นอกจากนั้นยังมีอะไรอีก แยกตัว เขาก็บอกว่า อ่า ทำการแยกตัวเองเนี่ยนะคะ ในย่อหน้าที่แปดบอกว่า อาจจะทำโดยสมัครใจหรือขึ้นอยู่กับคำแนะนำของให้ผู้ให้การรักษาอย่างไรก็ตามต้องปฏิบัติดังนี้ แสดงว่าไอ้สิ่งที่อยู่ข้างล่างปฏิบัติดังนี้เนี่ย ก็คือการที่เอามาขยายว่า เอ้ย การแยกตัวเองจากผู้อื่นเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ก็คือส่วนขยายหมดเลยนะคะ ก็คือหนึ่งก็ต้องมี พื้นที่กว้างระบายอากาศได้เนาะ อันนี้เป็นส่วนขยาย แล้วก็มีอาการ การติดตามอาการรายวัน ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้า หากมีอาการหายใจลำบากอ่ะก็แสดงอันนี้คือส่วนขยายว่าในกรณีถ้าติดตามรายวันและมีหายใจ ลำบาก ต้องรีบติดต่อผู้ให้บริการทางการแพทย์แสดงว่าเมื่อไหร่มี อาการหายใจลำบากสิ่งที่น้องต้องทำถัดมาต้องโยงไปที่ ลูกศรนะคะว่า ติดต่อผู้ให้บริการ ทางการแพทย์ อ่ะแล้วก็นอกจากนี้แยกตัวเองก็มีอีกอันนึงว่าปฏิบัติยังไงก็คือคิดบวกนะคะ สร้างพลังให้ตัวเองนะคะก็จะเนี่ยโยงได้ตาม mind map ตรงนี้ยังไม่จบนะคะยังมีอีกนะคะ ก็คือ ตรงย่อหน้านะคะที่สิบสองนะคะย่อหน้าที่สิบสองเขาบอกว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันตัวเองและการแพร่แพร่ระบาดของโรคอันนี้ก็คือเป็นวิธีการป้องกันโรคโควิดหมดเลยนะคะอ่ะ หนึ่งในนั้นก็คือการรักษาระยะอย่างน้อยหนึ่งเมตรจากผู้อื่นไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นการยับยั้งป้องกันเวลาโยงก็ต้องโยงด้วยเครื่องหมาย ลูกศรกากบาทนะคะก็ รักษาระยะหนึ่งเมตร โอเค แล้วก็อีกอันนึง เลี่ยงการเอามือมาจับตาจมูกแล้วก็ปากเนาะอันนี้ก็คือยับยั้งเหมือนกันนะคะ เลี่ยงการเอามือเนาะ สัมผัส ตาจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ก็ในย่อหน้าที่สิบสามของบทความเขาบอกว่าขณะนี้นะคะมีวัคซีนยาหรือการรักษาโควิดโดยเฉพาะหรือไม่อ่ะเขาก็ พูดบรรยายมาจนมาถึงบรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่าดังนั้นวิธีที่ได้ผลดีที่สุดที่จะป้องกันท่านและผู้อื่นจากโควิดคือล้างมือบ่อยๆเลี่ยงเอามือมาสัมผัสตาอ่ะเมื่อกี้โยงไปแล้วนะคะปิดปากจมูกและ ด้วยกระดาษทิชชู่อ่ะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน อีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันเนาะก็คือใช้ ปิดปาก จมูก ด้วยกระดาษทิชชู่ โอเคแล้วก็รักษาระยะหนึ่งเมตรเมื่อกี้ก็โยงแล้วในบทความนะคะยังไม่จบค่ะยังมีอีก keyword หนึ่งนะคะในย่อหน้าที่สิบสี่นะคะเขาบอกว่า เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อันนี้พูดถึงเชื้อและนะคะน้องอย่าสับสนเมื่อกี้พูดถึงโรคอันนี้พูดถึงตัวเชื้อเชื้อก็คือ keyword ที่สองนะคะก็บอกว่า ตัวไวรัสเนี่ยนะคะ จากงานวิจัยนะคะระบุว่าเชื้อนี้มีชีวิตอยู่บนพื้นสแตนเลสแล้วก็พลาสติกได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าน้อยกว่า สี่ ชั่วโมงถ้าอยู่บนทองแดงแสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นไงเอ่ยส่วนขยายว่าเอ้ยไอตัวไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะมันมีชีวิตอยู่บนทองแดงได้น้อยกว่า สี่ ชั่วโมงบนทองแดง อันนี้ก็คือ keyword ที่ ยี่สิบ keyword สุดท้ายเนาะ ก็ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็น mind mapping ที่สวยงามนะคะจะต้องมีหนึ่ง mapping เชื่อมโยงกันหมดนะคะแล้วก็อย่าลืมน้องต้องกลับไปดูในกระดาษคำตอบเช่นกันค่ะว่า เรามา ครบทุก ยี่สิบ keyword แล้วยังนะคะขาดตรงไหนจะได้ recheck ได้นะคะหลังจากนั้นก็ไปดูว่าในปีที่น้องสอบนะคะข้อสอบให้การฝนรหัสแบบไหนนะคะส่วนของเส้นตรงแทนด้วยอักษรอะไร เครื่องหมายลูกศรแทนด้วยอักษรอะไรนะคะหรือว่าเครื่องหมายยับยั้งป้องกันแทนด้วยอะไรนะคะแล้วถึงจะไปฝนการฝนจะต้องเรียงด้วยจากข้อที่ มีเลขน้อยไปยังข้อที่มีเลขมากนะคะก็จะได้กระดาษคำตอบแบบนี้นะคะจากนั้นค่อยเอากระดาษคำตอบไป รหัสพวกนี้ค่ะไปฝนในกระดาษคำตอบที่เป็นกระดาษคาร์บอนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ